คลิปนี้จะพาไปดูพิกัดร้านอาหารไทยในเมืองหลวงออสโลประเทศนอร์เวย์ มีทั้งแบบถูกๆ แพงๆ หรูๆ ไปดูกันได้เลยจ้า เดินง่ายๆ จากสถานีรถไฟใช้เวลาการเดินไม่เกิน 10 นาทีก็เจอร้านอาหารไทยแล้วก็แหล่งซื้ออาหารไทย จุดลับๆ ที่คนไทยมาเที่ยวแล้วต้องรู้นะคะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ทักทายบนรถไฟ สถานีต้นทางที่เราจะไปออสโลเมืองหลวงประเทศนอร์เวย์นะคะ ก็จะมีสถานีรถไฟที่แบบติดชายแดนเยอะมากกำลังเช็คดูก่อน พอเราอยู่ที่ต้นทางก็คือ รถจะโล่งมาก นี่คือวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ถือว่าเป็นวันครอบครัวของคนนอร์เวย์แหละ เขาจะให้ความสำคัญกับเสาร์อาทิตย์เยอะมาก งานไหนที่ไม่จำเป็นเขาจะปิดหมดเลยค่ะ โดยเฉพาะห้างสรรพสินค้าทุกคนเป็นไหม ใครมาเที่ยวนอร์เวย์นะคะแล้วอยาก เฮ้ย เดี๋ยววันอาทิตย์ไปกินข้าวนอกบ้านดีกว่า ไม่ได้เลยทุกคน พอวันเสาร์ซื้ออะไรตุนไว้ในโรงแรมเลยนะคะ หากว่าเรามาเที่ยวนะ สถานที่ท่องเที่ยว ร้านค้า ร้านอาหาร ห้างสรรพสินค้า แทบจะปิดหมดเลยในวันอาทิตย์ ถือว่าเป็นวันพักผ่อนนะคะ ส่วนใครที่จำเป็นต้องไปทำงานค่ะ ก็จะได้ค่าแรงพิเศษได้ 1 เท่าตัว เขาเรียกว่าจ่าย 100% อย่างวันเองนะคะ อย่างวันทำงานโรงแรม โรงแรมมันปิดไม่ได้เสาร์อาทิตย์ เขาก็จะแบ่งกะกันทำงานค่ะว่าคุณใน 1 อาทิตย์ เอ้ยใน 1 เดือนคุณจะต้องมาทำงานเสาร์อาทิตย์ วันเรียกว่าอาทิตย์เว้นอาทิตย์ ของวันก็จะเรียกว่าทำงานเป็นกะ กะนี้เสาร์อาทิตย์อะเราต้องทำก็คือทำงานจันทร์ถึงศุกร์แล้วยาวมาถึงเสาร์อาทิตย์อาจจะหยุดช่วงกลางสัปดาห์บ้างนะคะ แล้วเสาร์อาทิตย์หน้าคือต้องหยุดค่ะ ถ้าสมมุติว่าคนขาดเขาต้องตามเรามาทำงาน เขาจะต้องจ่ายค่าแรงเพิ่มให้เรานะคะ เพราะว่ามันเป็นเงื่อนไขของการทำงาน เราจะต้องถ้าจำเป็นต้องทำงานเสาร์อาทิตย์ เราจะต้องหยุดเสาร์อาทิตย์เว้นอาทิตย์ นั่นก็คือที่วันเรียกว่ากะการทำงาน อาทิตย์นี้ก็คือเราต้องไปทำงานค่ะ ก็เรียกว่าเป็นกะของเรา ส่วนเสาร์อาทิตย์หน้าหยุด แต่ถ้าได้ยินว่าวันไปทำงาน แสดงว่าเราได้รายได้พิเศษนะคะทุกคน ไปค่ะ นั่งรถไฟไปอีก 1 ชั่วโมง 15 นาที ถึงออสโลเมืองหลวงประเทศนอร์เวย์ค่ะ มาถึงออสโลแล้วนะคะทุกคน รถไฟมาจอดแล้ว วันอาทิตย์ชีวิตลำบากนิดหน่อย นอกจากโรงแรมนอกจากร้านอาหารห้างร้านจะปิดแล้วนะคะ พวกรถโดยสารต่างๆ เขาจะมีการปรับเวลาเหลือน้อยลงค่ะ วันอาทิตย์ก็คือรถบางสายชั่วโมงละ 1 คันเท่านั้นนะคะ รถบางสายที่แบบวิ่งทางไกลหน่อยนะคะ ก็อาจจะวันละ 2 เที่ยวเช้าเย็นเท่านั้นนะคะ ทุกคนจะต้องดูตารางรถดีๆเลย ส่วนเรานั้นต้องวิ่งค่ะ ของเราจะนั่งรถเมล์จากสถานีรถไฟตรงนี้ไปถึงที่ทำงานปกติแล้วจะมีทุก 5 นาที ถ้าเป็นวันอาทิตย์ก็คือ ครึ่งชั่วโมงหนึ่งเที่ยวค่ะทุกคน ทีนี้เราเหลือเวลาอยู่ประมาณ 10 นาที จะต้องวิ่งไปสถานี ป้ายรถเมล์ใหญ่ค่ะ วิ่งค่ะ
ห้างร้านต่างๆก็จะปิดเงียบแบบนี้นะคะ ในขณะที่วิ่งเราก็จะให้ทุกคนได้เห็น อันนี้เป็นในสถานีรถไฟนะคะ พวกร้านสะดวกซื้อจะเปิดบ้าง แต่ว่าข้างนอกปิดหมดเลยนะคะ บรรยากาศวันอาทิตย์จะเปิดเฉพาะ ร้านสะดวกซื้อเท่านั้นนะคะ ส่วนห้างร้านต่างๆปิดจ้า นี่คือบริเวณด้านรอบของสถานีรถไฟนะคะทุกคน นี่คือสถานีรถไฟ ถ้าสมมุติว่าใครดูคลิปวันประจำจะชินกับเส้นทางนี้ นี่คือสถานีรถไฟนะคะ แล้วรอบๆตรงนี้ก็คือห้างสรรพสินค้า และร้านอาหารอยู่ในโซนนี้หมดเลยค่ะ เดินตรงไปตรงนั้นนะคะ อันนี้ก็คือห้างออสโลซิตี้นะคะทุกคน แล้วก็ด้านหลังตึกสีเหลืองข้างหน้าตรงนั้นนะคะ จะมีร้านอาหาร เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ร้านขายของไทยค่ะ ชื่อร้าน Chili Shop นะคะ แล้วจะมีป้าๆแม่ๆคนไทยทำอาหารมาขาย อยู่ในโซนนั้น นะคะทุกคน เดี๋ยววันจะวางแผนที่ให้ทุกคนชม สำหรับคนที่อยากกินอาหารไทยแบบเบื่ออาหารฝรั่ง จะมีอาหารกล่องขายบางวันนะคะทุกคน นอกจากนั้นในส่วนรอบๆตรงนี้จะมีร้านอาหารไทย อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยววันจะทำแผนที่ให้ชม ด้านหลังตึกนี้ตรงที่วันมายืนรอรถบ่อยๆ ที่เคยพาเดินไปกระทรวงแรงงานตึกสีส้มนี้นะคะ ด้านหลังตึกสีส้มนี้จะมี ฟู้ดทรัคอาหารไทยที่ทำขายหลายเมนูเลยค่ะทุกคน แล้วก็ประหยัดกว่าถ้าเป็นอาหารไทยในร้านอาหารนะคะ จะอยู่ที่จานละประมาณ 250 โครน ประมาณ มื้อละ 1,000 บาทนะคะ แต่ถ้าเราซื้อตรงนี้นะคะ วันไม่แน่ใจแล้วว่าราคาเท่าไหร่ หลังตึกสีส้มเนี่ยนะคะทุกคน หรือที่เราเรียกว่า <laughs> วันวิ่งมาเหนื่อยหน่อยนะคะ หลัง Apple House นะคะ อันนี้คือ Apple House ที่ รถรางมันวิ่งเข้าไปทะลุตึกนี้ค่ะ เขาซ่อมเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะทุกคน นั่นคือ กาดแมกกาซีน ตรงนี้คือสถานีรถไฟนะคะ เดินมาแบบนี้เดี๋ยววันจะวางเส้นทางไว้ให้ชม อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ด้านหลังตึกสีส้มนี้เป็นกระทรวงแรงงานนะคะ เราก็จะมี อาหารไทย <laughs> ที่เรียกว่าอะไร ฟู้ดทรัค ที่ก็ทำอาหารมาตักขายเป็นถาดๆนะคะ ซึ่งวันไม่มีเวลาพาไปเลยทุกคน ไม่แน่ใจว่าเสาร์อาทิตย์ขายไหม
เราวิ่งมาถึงละ
ส่วนเราคือเดินมาเร็วมากเมื่อกี้ ถึงแล้วนะคะ สถานีตรงนี้เรียกว่าสตูกาตาหรือแปลเป็นภาษาไทยว่าถนนเส้นหลักใจกลางเมืองออสโล เมืองหลวงประเทศนอร์เวย์เลยค่ะ <laughs> วิ่งมาสหอบ
มีสแกนเอเชียร้านแบบนี้นะคะ ก็คือขายของเอเชียจากบ้านเราค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นของแห้งและผักสด ผักผลไม้สดมีทุกอย่างทุกคน และบางวันก็จะมีพี่ๆคนไทยทำอาหารไทยมาวางขายด้วยนะคะ บางวันเท่านั้นนะคะ แต่เราหาซื้อมาม่าโจ๊กอะไรแบบนี้ ที่ไปเติมน้ำร้อนได้ในร้านนี้เลยค่ะ มีเวลานิดนึงนะคะ เหลือเวลา 5 นาที เราวิ่งมาเร็วมากเมื่อกี้ เดินเดินนะคะ แต่เป็นคนเดินเร็วมากอยู่แล้ว จะพาไปดูร้านชิลีว่าอยู่ตรงไหน อันนี้คือ ห้างเจเนรุสนะคะ เดี๋ยววันพาไปดูนะ เราก็คือเดินวนไปวนมาตรงนี้แหละ นั่นคือตึกที่วันบอกว่า ห้างออสโลเอสนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราจะเจอคนไร้บ้านเนี่ยนะคะ โซนนี้ก็คือคนไร้บ้านเยอะมาก เช้าๆก็อย่ามาเดินนะ เขาอันตรายหรือเปล่า ก็ไม่อันตรายนะคะ ทุกคน แต่เราก็หลีกเลี่ยงดีที่สุด หุย นี่ชุดนี้ต้องเป็นของเรา เดี๋ยวพาไปดู ร้านชิลี่อยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคน ตึกสีเหลืองที่วันบอกค่ะ นี่ มีอาหารไทยขายนะคะ ทุกคน เป็นร้านแบบ ซูเปอร์มาร์เก็ตไทยไปค่ะ
ดูเสื้อตัวนี้ก่อน นี่600 โครเนอร์นี่สไตล์วัน วันชอบแบบนี้ค่ะ 600 เลยอ่ะ ไม่ซื้อนะ นี่ สวย นี่คือสไตล์วันนะคะ แบบบาหลีบาหลีอ่ะ แต่แพงเกิน โอเคค่ะ <laughs> เดินไปรอรถเมล์แล้วนะทุกคน เจอกันหลังเลิกงานนะคะ มาค่ะทุกคน เดี๋ยวพาดูเส้นทางนะคะ นี่ก็คือออสโล เมืองหลวงประเทศนอร์เวย์นะคะ ขอเริ่มที่สถานีรถไฟ เส้นทางหลักที่จะหาง่ายนิดนึงนะคะ รูปปั้นเสือจะอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน รูปปั้นเสือจะอยู่ด้านนี้นะคะ แล้วก็ เราจะไปร้านไทยใช่ไหม หาร้านอาหารไทยนะคะ ตรงนี้เราเรียกว่าถนนคนเดินทั้งหมดเลยทุกคน โซนง่ายๆที่เดินแบบเดินง่ายๆได้เลยนะคะ โอ้ยจะทำให้ทุกคนดูง่าย แต่กลายเป็นดูยากนะ จะกลายเป็นดูยาก ขออนุญาตเอาแบบนี้เลย โอ้ มันจะดูยากมาก ขออนุญาตทำให้ทุกคนดูแบบนี้เลยนะคะทุกคน ตรงนี้คือทางออก รูปปั้นเสือ น่าจะอยู่ตรงนี้นะคะ รูปปั้นเสือน่าจะอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ข้างหน้าโรงแรม Comfort Hotel ค่ะ นี่รูปปั้นเสือจะอยู่หน้าโรงแรมที่โลโก้สีแดงนะคะ อันนี้ก็คือห้างออสโลซิตี้นะคะทุกคน เดี๋ยวจะทำเป็นร้านไทยจุดสีน้ำเงินให้ทุกคนดูนะคะ นี่ห้างออสโลซิตี้ ร้านที่เราจะซื้ออาหารไทยจะอยู่ตรงนี้ 1 จุดนะคะ จะเป็นร้านที่มีป้าๆแม่ๆคนไทยทำอาหารไทยมาขายค่ะทุกคน นี่คือจุดที่ 1 นะคะ เป็นร้านขายของเอเชีย แล้วก็จุดที่ 2 ก็คือร้านขายของเอเชียเหมือนกันที่พาดูใกล้สถานีรถไฟนะคะ ชื่อว่าร้านสแกนเอเชีย จุดที่ 2 นะคะ อันนี้จุดที่ 2 นะ แล้วก็จุดที่ 3 ที่จะมี ฟู้ดทรัคของร้านไทยนะคะ อยู่ด้านหลัง Apple House นะคะทุกคน ก็จะอยู่ประมาณโซนนี้อะค่ะ ประมาณจุดที่ 3 ประมาณนี้นะคะทุกคน ประมาณนี้นะ จะมีฟู้ดทรัค เคยทำคลิปไว้ให้ดูแล้ว เดี๋ยวจะลองหาคลิป แล้วก็วางให้ทุกคนชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็คือเราเริ่มต้นเดินจากสถานีรถไฟออสโลเอสนะคะ เส้นทางที่ง่ายที่สุดนะคะ พยายามเดินออกมาตรงรูปปั้นเสือหรือสิงโตไม่แน่ใจ <laughs> เสือหรือสิงโตคะทุกคน พยายามเดินออกมาทางรูปปั้นเสือนะคะ แล้วก็พยายามเดินไป คือข้ามถนนนั่นแหละค่ะ หรือเราจะออกทางเส้นทางนี้ก็ได้นะคะ ออกมาที่ออสโลซิตี้ให้ได้นะคะออสโลซิตี้ แล้วเราก็เดินมาอีกนิดหนึ่งตรงข้าม <coughs> ขออภัยค่ะ ตรงข้ามเลยนะคะ ข้ามถนนมานิดหนึ่งค่ะ เราจะเจอร้าน Chili Shop น่าจะ Chili Shop แหละ แล้วก็เดินมาอีกหน่อยตามเส้นทางมาเลยนะคะ ป้ายรถเมล์ของดิฉัน เราก็จะเจอร้านสแกนเอเชียนะคะ แล้วก็เดินทะลุร้านสแกนเอเชียออกไปค่ะ มันจะเป็นลานกิจกรรมนะคะ แล้วก็จะมีฟู้ดทรัคอาหารไทยขายที่นี่ นี่คือจุดง่ายๆ เส้นทางง่ายๆก่อนนะคะ เส้นทางง่ายๆก่อน ตรงนี้จะมีร้านอาหารไทยอีกร้านหนึ่งที่อร่อยมากนะคะ ชื่อว่าร้านไทยออคิดค่ะทุกคน ก็เดินออกไปจากออสโลเอสหรือสถานีรถไฟประมาณ 15 นาที แล้วเดี๋ยวดิฉันจะวางแผนที่ร้านไทยออคิดให้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ก็คือแผนที่ร้านอาหารไทยที่อยู่ในตัวเมืองออสโล เมืองหลวงประเทศนอร์เวย์ ไม่ใช่ร้านอาหารไทยสิ เป็นร้านที่เราสามารถซื้ออาหารไทยที่เป็นกล่องขาย ทำขายจากคนไทยได้บ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ บางวันมีบางวันไม่มี แต่ช็อปตรงนี้มีอาหารไทยแน่นอนค่ะ แต่ถ้าเราอยากแบบนั่งร้านอาหารชิลๆ อาหารรสชาติไทยๆ อร่อยมากก็คือ Thai Orchid Restaurant เดินจากสถานีรถไฟไป 6-7 นาทีนะคะ พิมพ์หาบน Google Map ได้เลยค่ะ มีเมนูอาหารไทยทุกอย่าง แล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์จะมีเมนูพิเศษพิเศษ เมนูทำยากที่ดิฉันชอบมากเลยก็คือ เขาเรียกว่าอะไรเนาะ ก๋วยจั๊บค่ะทุกคน จะมีบางวันพิเศษศุกร์เสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะคะ
เลิกงานแล้วค่ะ กลับบ้านกัน นี่คือบรรยากาศตอนเย็นวันอาทิตย์นะคะ คนเยอะมาก ใครที่ไม่เคยเห็นคน ข้างหลังถนนคนเดินคือคนเยอะมาก มีร้านค้าเปิดบางร้านนะคะ เขาน่าจะเปิดแบบช่วงหน้าร้อนมั้ง แต่ดูสภาพเรา <laughs> สุดยอด อ๋อ เริ่มมีร้านค้าหน้าร้อนเปิดนะคะ ส่วนโซนนี้ก็มีอะไรกินนิดหน่อยนะทุกคน เป็นแบบ after work อะค่ะ เป็นแบบปาร์ตี้เล็กๆ งานแบบงานเรียกว่าอะไรไม่ได้ปาร์ตี้สิ นั่งดื่มกาแฟตอนเย็นหลังเลิกงานวันอาทิตย์อะไรประมาณนั้นนะคะ โซนนี้ นี่คือด้านล่างของสถานีรถไฟนะ ที่เข้าตรงด้านหลังรูปปั้นสิงโตหรือเสือเนี่ยแหละค่ะทุกคน ช่วงนี้ใกล้เทศกาลวันอีสเตอร์นะคะ จะมีของฝากที่เป็นช็อกโกแลตรูปไข่ รูปกระต่าย รูปไก่ เต็มไปหมดเลยค่ะ นี่เดี๋ยวพาแวะดูค่ะ นั่งรถไฟกลับบ้านนะคะ สามีจะมารอรับที่สถานีที่เขามาส่งเมื่อเช้าค่ะ แล้วก็ขับรถกลับบ้านที่สวีเดนกันค่ะ หน้าที่ของคุณสามีเขาก็จะมารับมาส่งเรา พร้อมกับเตรียมอาหารเล็กๆมาไว้ให้กินตอนกลับบ้าน แล้วก็รู้ว่าภรรยาของเขาจะหิวโหยทุกคน แล้วก็จะบ่นมากหนักมากถ้าไม่มีอะไรกิน เอาของกินมายัดปากไว้คือจะเงียบค่ะทุกคน กลับบ้านกันค่ะ วันอาทิตย์คนน้อยทั้งไปทั้งกลับ
วันนี้ก็กินแบบนี้อีกแล้วทุกคน ตำแตง ยั่วๆ ใครไม่ชอบก็ผ่านไป แล้วก็สามีซื้อซี่โครงหมูย่างให้กินบนรถค่ะ วันเลยบอกว่าเธอเดี๋ยวรอก่อน ฉันขอกลับไปกินที่บ้านได้ไหม เพราะว่าอยากกินกับตำแตง ก็เลยแทะไปครึ่งหนึ่งก่อนค่ะ แค่นี้ไม่พอนะคะทุกคน ขออนุญาตฟังเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะ คือ นี่แคบหมู มื้อเย็นก่อนนอนหลังเลิกงาน
นี่ค่ะ ชอบแบบนี้ค่ะทุกคน คนอื่นชอบแบบไหนเราไม่รู้ แต่เราแบบชอบแบบนี้ กินแล้วแบบ อร่อยฟินก่อนนอนค่ะ ตำแตงพริก 1 กำไม่ต้องนับเลย อร่อยมาก ดูหน้าก่อน วันเสาร์อาทิตย์ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ หน้าตาและสภาพเป็นแบบนี้แหละ <laughs> เวลาทำงานจะแบบมุบแบบนี้ค่ะทุกคน แบบทำอะไรรีบเร่งมากเลย หัวหูกระเจิงกระเจิงหมด อร่อยอ่ะ แบบนี้เรียกว่าความสุขนะคะ หาง่ายๆ หาจากตัวเราเอง ทั้งๆที่มีคอมเมนต์ toxic คอมเมนต์แบบมลพิษ <laughs> ก็เยอะ <laughs> ไม่แคร์จ้ะ ชอบแบบเนี้ย Oh my god อร่อยมากค่ะ
มีคนถามว่าออสโลเมืองหลวงประเทศนอร์เวย์อันตรายไหม น่ากลัวหรือเปล่า ขอบอกว่าที่นี่มีความปลอดภัยสูงนะคะสำหรับหนุ่มๆสาวๆที่ backpack ชอบแบกกระเป๋าใบเดียวแล้วเที่ยวในออสโล ในนอร์เวย์หรือในสวีเดนก็ยังคงปลอดภัยอยู่ค่ะ แต่ว่าก็จะมีกลุ่มคนไร้บ้านบ้างนะคะ อย่างวันนี้เรากำลังยืนถ่ายรูปดอกไม้อยู่ ตั้งแต่ออกจากสถานีรถไฟก็เห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเดินตามมานะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเธอมี 20 โครนไหม ก็คือขอเงินค่ะทุกคน พูดเป็นภาษานอร์เวย์นะคะ ดิฉันไม่มีเงินสดติดตัวนะคะทุกคน คนส่วนใหญ่ที่นี่จะใช้บัตรเครดิตหรือใช้บัตรเงินสดมากกว่าค่ะ ก็เลยบอกเขาไปว่าไม่มีค่ะ แต่ถ้าดิฉันมีนะคะ 10 20 อะไรแบบเนี้ย ดิฉันก็ให้อยู่นะคะ แต่วันนี้บังเอิญว่าไม่มีเงินสดติดตัวเลยค่ะ เราจะเจอกลุ่มคนไร้บ้านแบบนี้นะคะ หรือเป็นขอทานนั่นเองค่ะ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆที่นี่ มาดามบ้านนาสวีเดน ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
บ้านนา เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน